ด้วยความ
หนึ่งเลยเนี่ยมันแพงมาก
ครับ
แข็ง
คุณคิดดูว่าคุณยังชอบกินหูฉลามถูกไหมคะ
อืม
หูฉลามแพงแค่ไหน แต่ว่าตัวกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยมันแข็งแรงมาก และที่สำคัญเลยนะคะคุณผู้ชมคะกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยถ้าเกิดว่าถูกเทคโนโลยีเนี่ยนำมาแล้วมาทำอยู่ในเครื่องสำอาง มันสามารถจดจำรหัสพันธุกรรม
นั่นเลย
หลายคนงงว่ารหัสพันธุกรรมคืออะไร สมมุติเนี่ยผลิตภัณฑ์ทั่วไปเนี่ยที่ไม่ได้มีส่วนผสมของกระดูกอ่อนปลาฉลามโชคดีนักศึกษามาแล้วตัวนี้มีนะ
มี
อ
อันนี้ไม่ได้นัดกันเลยเพราะ
<laughs>
ืม
ว่าทาง
ค่อนข้างจะครบ
สาธุ
ทางคุณชัยวัฒน์เนี่ย
ครับ
ก็คือไม่ได้ทราบหรอกว่าตุ๊กตาทราบตัวนี้แต่ว่าตุ๊กตาทำงานกับตัวนี้มาก็เลยรู้ในส่วนของว่าส่วนประกอบเพราะอย.จะเล่น
ครับ อืม
จะเล่นในส่วนของอ่ะใครเอาสเต็มเซลล์มนุษย์มาอะไรเนี่ยเขาไม่ให้ไง ในส่วนนี้เนี่ยนะคะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราทาไปที่หน้าปุ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต้มห้าจุด ในครั้งแรกปุ๊บเนี่ยทาไป เจ้าตัวกระดูกอ่อนปลาฉลามที่ตุ๊กตาบอกเนี่ยมันจะไปจดจำรหัสพันธุกรรมจดจำยังไง ครั้งแรกมันจะไปหาก่อน ว่าเรามีปัญหาตรงไหน ในครั้งแรกที่ทาลงสู่ผิวนะ
อื
สมมติว่าเรามีตรงแก้มตรงนี้นะคะ
ม
แล้วก็มีตรงนี้
อืม
พอครั้งที่สองปุ๊บคุณทาไป ถ้าเป็นครีมตัวอื่นที่ไม่ได้มีสารสกัดจากกระดูกอ่อนปลาฉลามเหมือนไนรัลเนี่ย มันก็จะไปควานหาเรดาร์อีก
อืม
ว่าอ๋อเป็นตรงไหนเป็นตรงไหนกว่ามันจะไปควานเจอจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้เหลือประมาณ สามสิบ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามีส่วนผสมของกระดูกอ่อนปลาฉลามปุ๊บทาไปปั๊บมันจำได้แล้วว่าครั้งแรกมันมาที่ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ เพราะฉะนั้นทาในครั้งที่สองมันก็วิ่งมาเลย
ครับ เข้าไปบำรุงเลยอืม
นี่คือคำว่าจดจำรหัสพันธุกรรม
พันธุกรรม
นั่นเองนะฮะก็
อืม อันนี้ถือว่าสุดยอดมากๆ และเชื่อราคาว่าแพงจริงมีทั้งเพชรมีทั้งกระดูก
วันนี้มั่นใจเลยว่า
มีทั้งเพชร
อ่อนปลาฉลามโอ้พระเจ้าช่วย
ครับ
นะฮะขวดนี้มั่นใจเลย้ว่าเขาบอกว่าห้าขั้นตอนเสร็จใน
โอ
ในขั้นตอนเดียว
ขวดเดียวในครั้งเดียวเลย
คนเดียวเลยทาจุ๊บ
ใช่ครับ
อืม
เสร็จเรียบร้อยผู้ชายใช้ได้ข้าพเจ้าก็ใช้ครับข้าพเจ้าก็ใช้ครับ
อืม
มีหน้าอาจารย์มงกุฎนะคะ หน้าขาวใสเวอร์ดูเด็ก
ใส่ทุกวันเลยอ่ะ
เออ
ทั้งๆที่ก็อายุก็เยอะ
ส
ความลับของอาจาร
แล้ว
าธุ
ย์นั่นเองครับ
<laughs> ท่านอย่าว่าตัวเองเลย
<laughs> แรงอ่ะโอ้เห็นแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำงานที่เหมาะมากอะสำหรับผู้ชายที่อยากใช้อะไรที่ไม่ยุ่งยากพี่ชินยอมรับชอบไหมอะต้องทามาใต้ตา
อืมชอบชอบ คือเขาบอกว่าห้าขั้นตอนเนี่ยขจัดเซลล์เสียใช่ไหมฮะแล้วก็มีล้างสารก่อมะเร็งต่างๆด้วย
ใช่ครับ
เป็นการดีท็อกผิวด้วย
ครับผม
เออเป็นการผลัดผิวใหม่แบบเนี้ยแล้วก็ริ้วรอยต่างๆก็จางลงลดรอยลด
ค่ะ
ใช้
ถูก
น้อยลง
ใช้ครั้งหนึ่งก็ไม่เยอะนะครับ
ต้องครับ นิดเดียวครับ
แค่
นิดเดียว
ปลายนิดเดียวแค่นี้เนี่ยเล็กๆไม่ไม่เยอะเลยแล้วก็สามารถที่จะพกพาติดกระเป๋าจีนส์เท่ๆไปได้เพราะว่าไม่หกเลอะเทอะและ
อืม อืม
ขึ้นเครื่องก็ได้ค่ะถ้าขวดนี้
ครับ
อ่าแล้ว
ค่ะเอ
อ่า
สีแบบนี้เนี่ยไม่มีไม่มีเชย
อ
อืม
ใช่ครับ
นะสีทันสมัยมาก
แล้วดูแล้วแบบว่าไฮมากไฮโซมากคุณผู้ชม
ถูกต้องครับ
อืม
ขอบอกเลยนะคะแล้วตุ๊กตาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่นำทั้งเพชรทั้งกระดูกอ่อนปลาฉลามมาผสมอยู่ในนี้
อืมสุดยอดมาก
มันคือสุดยอดนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าจริงๆบอกเลยว่า คนอื่นๆเนี่ยกระดูกอ่อนปลาฉลามก็อ่าไปอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีใครคิดจะนำนำมาทำตรงนี้
เออ ครับ
ต้องตอบโจทย์เลยว่าหน้าเราจะแข็งแรงจากส่วนของกระดูกอ่อนปลาฉลามแน่นอน
อืม
นะคะแข็งแรงยกกระชับแล้วก็ใครที่มีริ้วรอยต่างๆร่องแก้มนะคะใต้ตามุมปากหน้าแล้วก็ตรงบริเวณหน้าผากเนี่ย
อืม
คุณลองทาดูตัวนี้มันจะช่วยยกกระชับหน้าเป็นการ lift up หน้าขึ้นด้วยในส่วนของกระดูกอ่อนปลาฉลามและก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยแทนการที่เราจะไปกรอหน้าสมัยนี้คนนิยมไปใช้เก้ล็ด
ครับผม โอ
โอ้ยโอ้
ย
อัญมณีกอหน้า
ยโอ้ย
เจ็บนะผมว่า
ถูกต้อง
ร้อยไหมทองคำเส้นละหนึ่งแสนบาทแต่ตัวนี้คุณไม่ต้องไปร้อยคุณไม่ต้องไปเจ็บหนังหน้าร้อยไปหกเดือนก็ต้องไปแล้วหน้าหนึ่งต้องสิบเส้นเส้นละแสนเท่าไหร่อ่ะ
เจ็บนะ อืม ไม่แต่อย่างนั้นทำให้หน้าบางแล้วก็
อันตรายอันตราย
บางสิคุณ
โดนแดดผมว่าน่าจะแสบด้วยนะ
บ้าแล้วพอตอนไหมมันละลายนี้จากหน้ามันถูกยกขึ้นอย่างนี้ถูกไหมคุณผู้ชมพอไหมละลายตอนนี้ก็เหี่ยวยานห้อยลงมาแยกไม่ออกอันไหนหน้าอกอันไหนหน้าเลยตอนนี้ลงมากองรวมกัน
อืม เออ
โอ้โหเห็นภาพเลยเห็นภาพเลย
นั่น คิดไปไกลเลยนะฮะจริงด้วยนะฮะ
ฉะนั้นตัวนี้น่าสนใจจริงๆค่ะ
ครับ
อืมนะ
แพงไหมคะ
แพงไหมอะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตคุณชัยวัฒน์เล่าราคาเพราะว่าขึ้นหนังสือมาเยอะ
ครับผม
ครับ
เอ่อด้วย
เดี๋ยวจะงง
เอ๊ะราคาแรกที่เป็นลมตุ๊กตาเป็นลมไปแล้วค่ะ
ความ ที่มันเป็นเพชรนะฮะเพชรแท้ๆบดละเอียดเนี่ยฮะแล้วก็เป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยฮะมันก็เลยทำให้มันมันค่อนข้างแพงนิดนึง
เออ ครับ อืม
อย่างขวดเดียวเนี่ยนะครับขวดเดียวเนี่ยเราขายในราคาถึง สามพันห้าร้อย บาทนะครับต่อ
ครับ
เฉพาะหนึ่งขวดเนี่ยนะฮะ
ขวดนี้ สามพันห้าร้อย บาท
สามพันห้าร้อยบาทครับ
อืมอืม
ในหนึ่งกล่องมีสองขวด
ครับ
ครับ
ก็ตีไป เจ็ดพัน แล้ว
ถูกต้องครับอาจารย์
อืม
โอ
แต่ว่าวันนี้เราพิเศษนิดนึงฮะเราจับมาเป็นเซตคู่แล้วเราก็
้ เซ็ตคู่
เออ
ลดราคาเป็นพิเศษอีกเหมือนกัน
หมายความว่ากล่องนี้เนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยถ้าที่หน้าจอนี้คือ สี่พันเก้าร้อย
ใช่ครับ สี่พันเก้าร้อย
คือถ้าจะให้เปรียบเทียบกับ counter brand นะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้แพงในความรู้สึกตุ๊กตา
อื ม ครับ
ครับ
โอ้
นะ
แต่ว่ามาหนพลิกชีวิตอ่า
อ่า
เออมันต้องมีอะไร
ครั้งแรกครั้งแรก
พิเศษ
ครั้งแรก
ถ้าของดีอีกหน่อยขายเป็นหมื่นก็ซื้อแต่ครั้งแรกก็
อืม
ใช่ครับ
ต้องให้ ลองก่อนแล้วในราคาที่เราจับต้องได้
อย่าเลย
อ่าฮะ
ตกลงขายสี่พันเก้าร้อยไหมเนี่ย
สี่พันเก้าอย่าอย่าการนั้นเลย
เอ่อ เราปกติเนี่ยมันขวดละ สามพันห้าร้อย ใช่ไหม
สามพัน
ครับ
ครับเราลดพิเศษ
ห้าร้อยสองขวดเจ็ดพัน
ลดพิเศษเหลือสี่พันเก้าร้อย
ลดเหลือ สี่พันเก้าร้อยแล้วไง
แต่ว่าพิเศษกว่านั้นอีกเนื่องจากรายการนี้นะครับแล้วก็อาจารย์มงกุฎด้วยนะครับ
โอ้จะไม่ได้จำมงกุฎฉันไม่ได้ราคา
ครับ
โอ้โห
นี้แน่ๆเลย
วันนี้ผมผมผมลดให้พิเศษเลยห้าสิบสาย
อ่า ห้า
อืม
ห้าสิบท่านแรกอ่า
สิบคนแรกห้าสิบสายแรก
เฉพาะห้าสิบสายแรกนะ
ห้าสิบท่านแรกนะครับ
เท่าไหร่
ครับ
ก็เหลือเพียง
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับ
ฮะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
เออ
บาทครับสองขวดไปเลยครับ
ลดจากสี่พันเก้าร้อย หรอ
ลดพวบๆเลย
ใช่ครับ
เหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท
ครับแต่ว่าต้องต้องรีบหน่อยนะฮะเพียงแค่ห้าสิบท่านเท่านั้น
ห้าสิบสายแรก
ครับผม
โอ้โห
ก็ตามเบอร์ที่ขึ้นข้างล่างนี้ใช่ไหม
อืม
ถูก
ครับ
แต่ถ้า
ต้องครับ
สู
โทรถ้าโทรไม่ทันเนี่ยไนรันเขามีระบบ เอส เอ็มเอส
เอสเอ็มเอส ครับผม
ก็คือ
อืม
เอส เอ็ม เอส ไปที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง หก เก้า เก้า
ครับผม
อ่าพิมพ์ไปคำว่าไนรันคำเดียวหรือว่าเพชรคำเดียวก็ได้
อืม ครับ
พิมพ์
เออ
สี่สองสองหนึ่งหกเก้าเก้าแล้ว
สั้นๆเนี่ย
อืม
เดี๋ยวทางทีมงานโทรกลับคุณไม่ต้องเสียค่าโทร
เออ
อ่ะแต่คุณจะโทรมาก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
อ่าหรือโทรไปกับเบื้องล่าง
ที่ ศูนย์แปดศูนย์เอ้ยศูนย์แปดแปดนะคะขอโทษค่ะห้าศูนย์ห้า
ครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์
อ่า
ศูนย์แปดแปด ห้าศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์ศูนย์นะคะ
ครับ
น่าจะ
ศูนย์แปดเก้า ห้าห้าเก้าเจ็ด
เจ็ดห้าสองสี่
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเก้าแปดสี่หกห้าห้านะครับแต่ว่าถ้าลดแล้วเนี่ยลดอย่างเดียวเนี่ยไม่แถมเนี่ยมันรู้สึกแปลกๆไง
ค่ะ
อืม
แถมสิ
อืม นิดนึง
ครั้งแรกนี้จัดหนักเลยนะเนี่ย
จัดหนักนิดนึงฮะ
จากเจ็ดพันห้า สามพันห้าสองขวดเจ็ด
ลดเยอะ
คือปกติเนี่ยเวลาแขกแขกมาทอล์ก
พันเหลือสี่พันเก้า สี่พันเก้าไม่ขายเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วจะแถมอีกเหรอ
ไม่รู้ผมเห็นอะไรบนโต๊ะเนี่ยผมบอกว่าอันนี้แถมได้ไหมอ่ะ
แถมอีกครับวันนี้ อ่าได้
อ๋อนี่
เพื่อคุณผู้ชมไง
เลยครับ
แล้วกระเป๋าไม่แถมเหรอ
อ๋อ
เออใช่นี่ด้วยเออแถม
คะ เออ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 
อันนี้
ได้ไหม
เออเออ
คือซื้อ
ฮะ
วันนี้
กี่ชุดซื้อกี่ชุด
วันนี้พิเศษก็ถ้าสมมติท่านซื้อสองชุดนะฮะซื้อไปสองชุดวันนี้เราก็นอกจากราคาพิเศษแล้วยังเรายังแถมกระเป๋าแล้วก็ตัวนี้เป็นครีมกันแดดอ่า
ครับ ฮะ ครับ
ผสมอัญมณีสีชมพูอะครับก็คือทัว
อ๋อครีมกันแดด
ทูมา
มาลี
อ๋อ
ลีนอ้าย
นฮะ
อ๋
ลด
S เอส พี เอฟ
อ
หกสิบบวกบวกฮะตัวเนี้ย
บวกบวก
ใช่ครับ
ไม่ใช่ เอส พี เอฟ หกสิบธรรมดา
ใช่ครับบวกบวกด้วยมูลค่านะฮะสำหรับของแถมเฉยๆเนี่ยฮะก็หนึ่งพันสี่สิบบาทไปแล้วอะครับ
อืมอืม ครับอืม
แถมอ้าเราซื้อของ
เฉพาะหลอดนี้ หนึ่งพันสี่สิบ
โอ
บาทแล้ว
้
อ่าครับผม
แต่ได้แถมนะแต่คือต้องซื้อ
แต่แถมให้
แต่แถมให้ครับ
แพ็ค แพ็คนี้สองสองแพ็ค
ครับ
อืม
แล้วก็กระเป๋าของไนรันนี่เป็นเป็นคอลเลกชันพิเศษครับมีจำนวนจำกัดด้วยครับผม
ครับ
โอ
สอง
อืม
ครับผม
สองแพ็คก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อย
้
บาทคูณสองได้
ครับ
ไนรันไดมอนด์พลัสซีรั่มไปสี่ขวด
สี่ขวดเลยทีเดียว
อืม
ใช้ได้ ห้าหก เดือนยังไม่หมดเลยนะเนี่ย
อ่าผม
โอ
อ
เพราะ
้
ื
ใช้นิดเดียวฮะเข้มข้นมากครับ
ม
น่าสนใจมากๆคุณผู้
เอาละ
ครับ
ชมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถือว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณก่อนเลยโปรโมชั่นดีๆ
ลดให้เยอะมากเลยคุณชัยวัฒน์
ครับผม
แบบนี้แรงจริง
ใช่ใครจะไปคิดเขาว่าแฟนๆผลพลิกชีวิตอ่ะใครจะอาจจะมองพวกเราว่าไม่ไฮโซอ่ะแต่พวกเราอ่ะมีตังค์นะ
อื
ถ้าเกิดว่าของดีจริงอ่ะเราก็ซื้อและอันนี้อาจารย์มงกุฎการันตีด้วยและตุ๊กตาจะบอกเลยว่าซึมแล้วดีมากๆกับส่วนผสมต่างๆที่บอกมานะคะจากการ
ม ครับ
ครับผม
ศึกษาแล้วก็มีการวิจัยค้นคว้ามาเรียบร้อยแล้วว่าในส่วนผสมของกระดูกอ่อนปลาฉลามเนี่ยดีที่สุดในโลกจริงๆใครสนใจวันนี้ถือว่าได้ลดแบบแทบจะไม่ต้องแบบวันนี้เราสองคนไม่ขอต่อปกติเราจะต่อนะคะก็ลดกันนะคะให้ไปเลยในราคา
ฮะ
หนึ่งพันเก้าร้อย
ใช่แล้ว
เก้าสิบบาท
เก้าสิบ บาทใช่ไหม
ครับผม
นะคะแล้วก็ให้แค่ห้าสิบสาย
ถูกต้องครับ
อยากให้แฟนๆมีสุขภาพผิวนะคะผิวหน้าเนี่ย สวยหล่อได้ในขวดเดียวในขั้นตอนเดียวรีบโทรไปนะคะที่ศูนย์แปดแปดนะคะห้าศูนย์ห้า
ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ครับศูนย์แปดแปด
ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์
ห้าศูนย์ห้า ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดเก้า ห้าห้าเก้า เจ็ดห้าสองสี่และศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเก้าแปด สี่หกห้าห้า
ใช
แล้วก็มี
่
เอส เอ็ม เอส พิเศษด้วยใช่ไหมฮะอาจารย์บอก
เอส เอ็ม เอส ก็คือใครโทรไม่ทันขี้เกียจจำเบอร์ก็ยิง เอส เอ็ม เอส ไปแค่อันเดียวพอ
ครับ
สี่สองสอง หนึ่งหกเก้าเก้า
อ่า
สี่สองสองหนึ่งหกเก้าเก้า
นะฮะ
เอส เอ็ม เอส มาเดี๋ยวโทรกลับ
จัดส่งฟรีนะคะ
ส่งฟรี
รับ
ฟรีครับทั่ว
เหมือนเดิม
ห้าสิบห้าสิบ
ประเทศ
เออ
สายแรกเท่านั้น
ห้าสิบสายแรกเท่านั้น
อ่าฉะนั้นก็รีบหน่อยแล้วกันสำหรับโปรโมชั่นแรงๆแบบนี้
ใช่ค่ะจะเห็นได้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ
อืม
ไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ตัวหน้าเนี่ยมาออกกับเรานานๆแล้วไม่ใช่ว่าอะไรนะ
ครับ
คือเราคัดเลือกจริงๆนะ
คัดอยู่อืม
เราต้องคัดคัดผลิตภัณฑ์จริงๆ แล้วอันนี้อาจารย์มงกุฎมาการันตีขนาดนี้ คุณมั่นใจได้ มา
ครับ
มามีผิวที่ใสกันแข่งกันเลยค่ะคุณผู้ชมกับเราด้วยนะคะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณคุณชัยวัฒน์มากๆเลยนะคะ
อ่า
ที่ให้เกียรติกับ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
รายการของ
ครับ
ครับ
พี่ชีวิต
ครับ
ขอบคุณ
ผมขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เอาล่ะ
จะไม่ท้อแท้สู้มันทุกอย่าง ทุ่มเทใจ
นอกเหนือจากงานพิธีกรแล้วก็ถ่ายละครของแอมแล้วนะครับกิจกรรมยามว่างของแอมเนี่ยก็กินข้าวดูหนังฟังเพลงครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาเข้ายิมที่อมรีวอเตอร์เกตครับด้วยกิจวัตรประจำวันต่างๆนี่นะครับทำให้ผิวหน้าของแอมเนี่ยแทบไม่ได้พักผ่อนเลยครับแต่ว่าแอมไม่กลัวนะครับเพราะว่าแอมมีผู้ช่วยดูแลผิวหน้าเป็นอย่างดีครับนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ไนรันนะครับซึ่งมีเทคโนโลยี Live Cell นะครับแล้วก็มีเซโรตินที่แทรกอยู่ในโมเลกุลเพชรทำให้ผิวหน้าของแอมเนี่ยนะครับมีชีวิตชีวาเหมือนเกิดใหม่ครับริ้วรอยจางลงขาวใสแบบเป็นธรรมชาติด้วยครับไม่ว่าจะออกแดดหรือว่าไม่ได้พักผ่อนนะครับแอมนะครับแค่ออกกำลังกายและรับประทานอาหารครบห้าหมู่แล้วที่สำคัญนะครับผมมีตัวช่วยอย่างไนรันไดมอนด์พลัสเซรั่มครับแค่นี้นะครับแอมก็มั่นใจแล้วครับ
ด้วยหน้าที่การงานที่ยุ่งตลอดเวลานะคะ เพราะว่าทำทั้งเป็น Restaurant Consultant Outside Catering แล้วก็สอนทำขนมและอาหาร ประกอบกับอายุที่มากขึ้นทุกวันทำให้เกิดปัญหาริ้วรอย ฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยดิฉันรู้สึกแย่มากเลยค่ะ แต่ตอนนี้เอมีวิธีดูแลผิวหน้าที่ง่ายและดีที่สุดสำหรับสาวทำงานที่ไม่มีเวลาอย่างเอนะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่ล้างหน้าและบำรุงด้วยไนรันไดมอนด์พลัสเซรั่มนะคะ ตั้งแต่ตอนเช้าและก่อนนอน ตัวเซรั่มเนี่ยจะซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะ แค่นี้นะคะ ผิวหน้าของเอก็กลับมาเด้งดูมีออร่าริ้วรอยต่างๆ เริ่มจางลงจุดด่างดำฝ้ากระเริ่มจางลงอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ไนรันไดมอนด์พลัสเซรั่มนะคะ ที่ทำให้ชีวิตของเอดูง่ายและดูเป็นสาวขึ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
แน่นอนที่สุดครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ไนรันไดมอนด์พลัสเซรั่มจะช่วยดูแลคุณ และจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ต้องอยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป และสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้า ริ้วรอย กระฝ้า จุดด่างดำไนรันถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดของคุณครับ และด้วยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของเมืองไทยไนรันไลฟ์เซลจะช่วยเสริมสร้างให้เซลล์แข็งแรงมากขึ้นกว่าเซลล์ปกติถึง หนึ่งร้อย เท่า แล้วก็ยังมีเซลลูตินที่แทรกอยู่ในโมเลกุลของเพชรช่วยลดรอยหมองคล้ำทำลายโปรตีนสารพิษบนผิวหน้า พร้อมสร้างเซลล์ใหม่ และเพิ่มคอลลาเจนให้ผิวดูใส เปล่งปลั่งดังแสงสะท้อนของเพชรครับ อย่าลืมนะครับ ผลิตภัณฑ์ไนรันไดมอนด์พลัสเซรั่มสามารถช่วยคุณได้แน่นอนครับ